พี่แมวค่ะ จากบริษัทสงขลาเฮอริเทจค่ะ From local to product ค่ะ ก็คือว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ที่ทางบริษัทนะคะได้ทำมาสะสมทำมาตลอด 1 ปีค่ะ จริงๆแรงบันดาลใจก็มาจากสิ่งที่เราชอบก่อนเนาะว่าเราชอบอะไร เราก็เลยอยากจะส่งต่อสิ่งที่เราชอบอะค่ะ ไปให้คนอื่นได้รู้เหมือนกับที่เรารู้อะไรอย่างเงี้ยพี่แมวจะชอบด้านศิลปะ แล้วก็มีความถนัดเรื่องการออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะในขณะที่ เราก็รู้สึกว่าของพวกนี้มันมีคุณค่ามันมีความสำคัญ เราก็อยากให้คนอื่นได้รู้ด้วย ได้สนุกไปกับมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้วิธีการนำเสนอเนี่ยเราจะนำเสนอยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาประทับใจในสิ่งที่เราบอกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีประสบการณ์ร่วมกับสิ่งที่เราบอก ถ้าจุดเด่นสำหรับเราด้วยความส่วนตัวเราก็ชอบเรื่องงานสถาปัตย์ค่ะ เรื่องศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในรอบตัวเราอยู่แล้ว แล้วก็ที่ในเมืองสงขลาเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีเยอะ แล้วก็มีจุดเด่นเยอะ เราก็เลยพยายามที่จะนำตรงนี้เอามาใช้ เอามาทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆเหมือนยกตัวอย่างตัว ก็มีตัวมโนราค่ะ
ครับ
ที่เรารู้สึกว่าพอเราเข้าไปรู้เข้าไปสัมผัสแล้วเราก็รู้สึกว่าเราประทับใจ ทีนี้ด้วยความประทับใจเนี่ยเราก็เลยแบบดึงตัวนั้นนะคะออกมา เอ๊ะเราจะนำเสนอยังไง เราจะ ดึงมันมายังไงให้คนอื่นเขาสนใจอะไรอย่างเงี้ย ตัวที่เป็นสร้อยข้อมือพรานบุญค่ะ สร้อยข้อมือพรานบุญเพราะว่าพี่แมวไปศึกษาเรื่องมโนรา พอศึกษาเรื่องมโนราปุ๊บเราก็รู้สึกว่ามีตัวละครอื่นในเรื่องนั้นอะที่น่าสนใจเหมือนกัน แล้วพี่แมวก็รู้สึกว่าพี่แมวอะชอบพรานบุญจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพรานบุญมาว่าพรานบุญมีคาถาอาคมพรานบุญเก่งพรานบุญเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้างั้นเราเอาตัวละครตัวนี้ออกมานำเสนอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยทีนี้การนำเสนอเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทดลองหามาจนได้เป็นเครื่องประดับสำหรับคนที่เขาแบบว่าอยากได้ความโชคดี
อืม อืม
อยากได้อะไรที่แบบว่าดีงามเรื่องการทำมาหากินนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราประทับใจเรารู้สึกว่าพานบุญนะคะก็จะเป็นเหมือนกับว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นเหมือนกับว่าเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นเครื่องเตือนใจให้เรา
อืม
ทำความดีอยู่ในกรอบศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นตัวสร้อยข้อมือพานบุญ
อืม
ที่เราออกแบบมาเนี้ยค่ะ นอกจากจะใช้เป็นเครื่องประดับแล้วเนี่ย ก็ยังใช้เป็นเครื่องรางได้ด้วย แล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจได้ด้วยว่าให้เราอยู่ในศีลธรรม เหมือนมีพระอยู่ใกล้ตัว เหมือนมีองค์อยู่ใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้ประพฤติปฏิบัติดีกตัญญูกตเวทีต่อครอบครัว ต่อบ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกตัวหนึ่งก็ที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้ด้วยเหมือนกันก็คือกล่องเซิร์ชมโนราค่ะ กล่องใส่ชฎาค่ะ พูดง่ายๆ
อ๋อ
จริงๆศาสตร์พวกนี้มันเป็นศิลปะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นชั้นสูง
อืม
มันมีครูเนาะ มีครูมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่แมวก็รู้สึกว่าเราไม่อยากปล่อยให้ใครมองลุคของศิลปินมโนราแบบเป็นแค่อาชีพที่แบบเต้นรำหากินเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นกินกิน
ใช่ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำภาพลักษณ์ของศิลปินมโนราเนี่ยให้ดู มีระดับ มีระดับสมกับประสบการณ์ สมกับการมีครู สมกับการแต่งตัว สมกับการที่เขาสืบต่อศิลปะวัฒนธรรมของภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์อีกตัวหนึ่งขึ้นมาค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะต้อง เรียกว่าง่ายๆ คือมันจะต้องมีรูปภาพที่สวย มีรูปภาพที่แสดงถึง story ของ
อืม
ที่มาของของ ซึ่งตัวนี้พี่แมวอ่ะเป็นคนดูแลก็จะมีช่างภาพมาถ่ายภาพให้
ผลิตภัณฑ์
พอได้เป็นภาพเสร็จปุ๊บ เราก็จะส่งต่อไปให้เครือข่ายช่วยกันขาย ไม่ใช่ว่าเราขายแล้วรายได้เข้าเราคนเดียว แต่พี่แมวจะมีเรียกว่าเป็นการลงทุนร่วมบ้างระหว่างเจ้าของกิจการนั้นกับทางพี่แมว
อ่า
การขายของเราอะค่ะ ด้วยความที่ว่าเราเป็นธุรกิจเพื่อสังคม เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการปันกำไรส่วนหนึ่งอะคืนไปกับชุมชน เพื่อทำกิจกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะต้องชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ พูดกับเขาให้ชัดเจนตั้งแต่แรก เรามีจุดด้อยเรื่องการตลาด เรามีจุดด้อยเรื่องการขาย เราก็ไปหาคนอื่นมาช่วย แต่ในขณะที่เรามีความสามารถทางด้านการออกแบบ เราก็ไปช่วยกลุ่มอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยๆกัน